ฤดูกาลบ๊วยมาทั้งทีครับแม็กซ์สดจากสวนมีหรือจะพลาดจัดไปครับบ๊วยดองสุราซื้อกินมันแพงทำเองไปเลยแม็กซ์สดจากสวนวันนี้จะใช้เหล้าทั้ง3ชนิดด้วยกันนะครับไปดูกรรมวิธีการดองเหล้าบ๊วยกันดีกว่าครับ แม็กได้บ๊วยมาจากเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็จะคัดลูกที่เล็กและมีตำหนิออกนะครับเพื่อที่จะเอาไปดองครับส่วนที่เหลือก็จะส่งให้ลูกค้าขวดโหลแม็กใช้เป็นขวดน้ำครับที่ห้างดอกบัวเนี่ย4ขวด99บาทเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นการดองเหล้าของแม็กครั้งแรกนะครับแม็กเลยอยากลองดูว่าเหล้าแต่ละชนิดเนี่ยมันต่างกันยังไงก็จัดไปเลยครับ3ชนิดมีอีกอันนึงที่ไม่ได้ถ่ายคือรวงข้าวนะถ่ายไม่ทันมันอยู่ในเซเว่น นี่ไงทุกคนนะฮะ3ชนิดตามที่เห็นนี้เลยครับ มีอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนต้องไปหาซื้อนะครับนั่นก็คือน้ำตาลกรวดครับวันนี้แม็กใช้น้ำตาลกรวดก้อนใหญ่มากๆเพราะว่ากรวดก้อนเล็กๆแม็กหาไม่ได้จริงๆเริ่มต้นนะครับทุกคนเอาน้ำมาแช่ตัวบ๊วยก่อนนะครับเพราะบ๊วยดิบเนี่ยมันจะมีรสชาติเปรี้ยวมากๆและมีรสชาติฝาดนะครับแช่ไว้เพื่อให้ความฝาดมันจางลงแม็กจะใช้เกลือลงไปนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับแช่ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีหรือใครนานกว่านั้นก็ได้นะเป็น 1-2 ชั่วโมงก็ได้ครับหลังจากนั้นครับให้เอาไม้จิ้มฟันนะครับแคะบริเวณขั้วออกครับเพราะถ้าเราไม่แคะออกนะตะกอนตรงนี้มันจะไปตกอยู่ในเหล้าที่ดองของเราครับ ต้องแคะให้เสียงดังเป๊ะด้วยนะไม่งั้นไม่อร่อย <laughs> หลังจากที่แช่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับให้เอาบ๊วยของเราไปแช่ใส่ไปแช่อะไรอีกแล้วเอาไปใส่ในกระจาดโอ้ยพากไปมึนไปผึ่งลมผึ่งแดดจนแห้งนะครับค่อยเอานำไปใส่โหลดองเนาะถ้าไม่ผึ่งเนี่ยความชื้นอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้ครับล้างโหลดองของเราให้สะอาดด้วยนะทุกคนนะครับแล้วก็ใส่บ๊วยสดลงไปเป็นชั้นๆแบบนี้ครับ แม็กแนะนำให้ทุกคนใช้น้ำตาลกรวดเท่านั้นนะครับถ้าใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันจะทำให้รสชาติตัว บ๊วยดองเหล้าของเรามันแปลกๆสัดส่วนจริงๆแล้วน้ำตาล1บ๊วย1เลยนะครับแต่แม็กเป็นคนไม่ทานหวานมากแม็กก็จะใช้น้ำตาลน้อยนิดนึงครับ
นะตอนนี้มันหวานมาก
ครบทั้ง3โหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมนี่เลยครับสุราเมรัยของเราฮะเริ่มต้นด้วยที่ยี่ห้อข้าวหอมแต่ปากไม่หอมนะ <laughs> เทมันลงไปเลยครับ1ขวด
มันขโมยฝาแล้ว
โหลที่แม็กใช้เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าสุราที่แม็กซื้อมานะฮะก็คือเทไม่เต็มนั่นเองแต่ไม่เป็นไรลองดูทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะปิดฝาให้สนิทแบบนี้ครับ เอาแน่นๆเลยนะทุกคน คลิปทุกคลิปนะไม่ได้มีอุปสรรคเลยทุกคนนี่เลยไอ้เจ้าตัวนี้เลยชอบมากวนมากๆระหว่างทำคลิปเนี่ยถ่ายไม่เสร็จสักทีวันทั้งวัน แต่ดีนะขอละให้เนี่ย <laughs> อ่ะจุ๊บให้รางวัลเขาหนึ่งทีชอบมากจุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นฮะโหลอื่นเราก็ ใส่ลงไปเลยครับทั้งโชจูทั้งเหยี่ยวเงินเอาให้ครบสูตรครับ ทำไมถึงต้องใช้น้ำตาลกรวดทุกคนสังเกตเห็นไหมครับน้ำตาลกรวดเขาจะละลายช้าค่อยๆละลายเขาจะดึงรสชาติของบ๊วยออกมาได้ดีมากๆจะมีความหอมและอร่อยครับ เราจะใช้ผ้าขาวบางนะครับหรือใช้เป็นผ้าอะไรก็ได้ครับปิดเพื่อบังแสงในการดองนิดนึงนะครับดองแบบนี้ไว้ประมาณ3เดือนเป็นต้นไปนะครับถึงจะเริ่มเปิดทานได้แต่ถ้ายิ่งนานจะยิ่งอร่อยครับบ๊วยดองเหล้าเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับชาวญี่ปุ่นเขาจะดองเหล้าบ๊วยไว้ทานเองกันที่บ้านครับแม็กว่าน่าจะคล้ายๆกับยาดองบ้านเรานะครับเพราะเขาเชื่อว่ามันช่วยบำรุงกำลังช่วยเสริมสมรรถภาพครับตัวบ๊วยเขายังดีต่อลำไส้ด้วยนะครับใครที่ไม่ค่อยชอบทานผักทานแต่เนื้อเนี่ยเขาจะช่วยย่อยในระบบลำไส้ด้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมีใครอยากลองชิมเหล้าบ๊วยดองของแม็กบ้างไหมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าสัก3เดือนข้างหน้าเราจะมาถ่ายดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ